มาเปิดเป็น Hermit นะ Hermit ไพ่ข้อความนะวันนี้ไพ่ใต้สำรับที่ได้นะก็ได้เป็น You are my everything นะก็คือคุณคือทุกสิ่งนะ ทุกสิ่งของผมหรือของฉันนะก็มาดูแต่ละใบนะใบแรกเลยนะจากซ้ายบนนะ I am terrified นะเขาบอกเขาผมนะตื่น เป็นคนตื่นนะตื่นตระหนกตื่นตกใจปอดแหกก็ได้นะเป็นประมาณนั้นนะก็ยังไม่กล้านะก็เลยตื่นเต้นหรือตื่นตระหนกนะเวลาเจอคุณแล้วเขาสั่นตื่นเต้นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ I never imagine so much perfection นะคะผมหรือฉันนะไม่เคยจินตนาการว่ามันจะมีอะไรที่มัน perfect สมบูรณ์แบบไปอย่างนี้นะแล้วก็ please give me time I have never felt this way before นะเขาบอกว่าได้โปรดให้เวลาผมนะผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนนะแล้วก็ you are light นะคุณคือคนที่ใช่นะ light นะ light นี่ก็คือเป็นแสงสว่างนะสำหรับเขานะ listen to your heart นะนี่ก็คือให้ฟังเสียงหัวใจของคุณนะ I could be your hero baby นะนี่ก็คือผมสามารถเป็นเขาเรียกว่าอะไรฮีโร่ของคุณได้นะที่รัก baby นะแล้วก็ let me have you นะ let me have you นะเขาบอกว่าให้ผมได้มีคุณนะ I imagine you naked นะผมจินตนาการว่าคุณเปลือยนะ I hope you will wait for me นะผมหวังว่าคุณจะคอยผมหรือคอยฉันนะก็ต่างคนต่างคอยนะ I just dream and wish for everything นะผมแค่ฝันแล้วก็อยากจะได้ทุกสิ่งนะ Think before you act นะเขาบอกว่าคิดก่อนที่จะทำนะบอกให้คิดก่อนที่คุณจะทำนะ ไม่รู้เขาบอกคุณหรือบอกตัวเองก็ได้นะ Your family won't like me นะเขาบอกว่าครอบครัวคุณอาจจะไม่ชอบผมหรือฉันนะ I know you from somewhere นะนี่ก็คือเหมือนกับว่ามีความเป็น divine timing counterpart นะหรือว่าเป็นคนที่เคยเจอกันชาติก่อนนะก็เลยรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาได้นะเขาบอกรู้สึกเหมือนเคยเจอคุณที่ไหนมาก่อนนะ You are my everything you are my very special นะ 21 นะเบอร์ 21 อันนี้นะคะเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่พิเศษมากนะคะยิ่งกว่า VVIP นะ I sometimes wonder if you care นะเขาบอกว่าผมอยากรู้ว่าบางครั้งเนี่ยคุณแคร์ผมไหมนะ I want to get you drunk นะเขาบอกว่าผมอยากให้คุณเมานะจะมอมเหล้านะ You matter นะคุณมีผลต่อหัวใจนะคุณมีอิทธิพลกับเขานะI just want space นะเขาบอกผมแค่ต้องการพื้นที่ตอนนี้นะก็อย่าติดกันมากนะ I'm too afraid to talk นะเขาบอกว่าผมกลัวนะคะที่จะคุยกับคุณนะก็เป็นใบ้ไปนะก็บางคนไม่กล้าพูดนะก็เลยอยู่อย่างนี้ไปนะ You are my everything นะคุณคือทุกสิ่งของผมหรือของฉันนะก็ข้อความประมาณนี้นะคะวันนี้